ทำอะไรกันเด็ก
จับกุ้งเนี่ย
ๆไหน
ตัวแล้ว
จริงเหรอ จัดการได้บ้างยัง
ได้แล้ว
ไหน
พี่แล้ว นี่เลยในมือ
แล้วตะแกงไหมวันนี้
แกงน่าจะได้น่าจะได้
กินไงก็ไม่อิ่ม
เดี๋ยวพวกเราหาอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงหาจะได้
อืม
นานเลยนะ นี่ได้ตัวนี้แล้ว
ไหน
นี่เอาไปเลี้ยง
เลี้ยงที่ไหนเธอ
กินกินกินถามกินได้ไหมกินได้ ได้ดีกว่า ก็อยากเลี้ยงอ่ะเอาไปเลี้ยงหลายตัวแล้ว
วันนี้ไม่หาบอลแล้วเหรอ
เออพอก่อนพักก่อนตอนนี้กระถางใส่ไม่ได้เลย กระถางหมดขาดเพลงอยู่
น้ำใสมาก
ใช่ แล้วคุณเยอะมาก
จริงเหรอ
จริงจริงเลย
ยิ้มทำไม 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 <laughs> ยิ้มจังไง ยิ้มจังเลยยิ้มยิ้ม นะสบายเหรอ
สบาย